สวัสดีค่ะ พบกันที่ P&P อีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกน้ำจะพามาชมกับรถบดคันเล็กน่ารักคันนี้เลยค่ะ ซาไก TW 500-1 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 490,000 บาท ดาวเริ่มต้นแค่เพียง 52,400 บาท ก็รับรถไปลุยงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบตัวรถกันดีกว่าค่ะ สำหรับสเปคของคันนี้นะคะ เป็นรถบดหน้าเหล็กหลังยาง เป็นแบบเอวอ่อน ชั่วโมงการทำงานน้อยอยู่ที่ 5,227 ชั่วโมง น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ 3.3 ถึง 3.6 ตัน วางเครื่องยนต์ Isuzu 29.6 แรงม้า ระบบสั่นสะเทือนใช้งานได้ปกติ นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ 100% สามารถเช็คเอกสารนำเข้าได้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเข้ามาทดลองการทำงาน P&P ของเราเปิดให้บริการทุกวัน บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กม 31 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตาม P&P ของเราไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเครื่องจักรนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ 100% วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ